สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะมาเจอกันแต่เช้าเลยนะครับก็เมื่อวานนะครับเมื่อวานตอนดึกๆเนี่ยก็มีคลิปออกมานะครับว่าน้องอยู่ที่ airport นะฮะแหมคนที่เขาเอามาลงเนี่ยเขาบอกเลยว่าโอ้โหกลมกลืนจนผู้คนเนี่ยไม่ทันสงสัยเลยนะฮะว่านี่คือลิซ่านะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยกำลังจะบินตรงนะฮะอ่ะถ้าบอกว่าเห็นคลิปเมื่อคืนใช่ไหมแปลว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งก็บินตรงจากเชียงใหม่นะครับกลับมาที่กรุงเทพนั่นเองนะฮะก็หลายๆคนบอกว่าน้องไปเที่ยวนะครับไม่ได้ไปถ่ายงานที่เชียงใหม่แต่อย่างใดเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าการไปเชียงใหม่ครั้งนี้นะฮะโอ้โหมีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับแม้กระทั่งร้านที่น้องไปกินข้าวนะครับก็ยังเกิดความประทับใจขึ้นเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องร้านที่น้องไปกินข้าวเดี๋ยวเล่าให้ฟังสั้นๆนะฮะเอาเรื่องการแต่งตัวและกระเป๋าของน้องก่อนทุกคน เออแอดจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยแอดสายตรงหาแอดกิฟเลยนะฮะตามมาเลยแอดกิฟบอกว่ากระเป๋าที่น้องถือเนี่ยใบนี้เนี่ยร่วม สี่แสนนะทุกคนโอ้โห สี่แสนเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็นอกจากกระเป๋าเนี่ยจะแพงถึงขั้น สี่แสนแล้วนะพูดถึงเสื้อเอวลอยของน้องหน่อยให้ทุกคนทายว่าตัวเท่าไหร่อะให้ห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าตัวเท่าไหร่นึกออกไหมฮะเสื้อ สองหมื่น กว่านะครับโอ้โหอันนี้แค่เสื้อกับกระเป๋านะฮะอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงอย่างอื่นนะเข้าไปเท่าไหร่แล้วอะสี่แสนกว่าแล้วนะ
คือบอกแอดโป้ยก่อน
ว่าไงแอดกิฟ
แอดโป้ย
อืม
มาละ อันนี้เป็นเหมือนแบบ อันนี้ จี บี เอ น้องนะ
อ๋อ จี บี เอ ของน้อง
จี บี เอ ของน้องอีกทีก็คือ หลุยสีเหลืองตะงานนะใบนั้นอะ
อ่าสี่แสน
เออ ครึ่งล้านใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ไอใบที่เป็นแบบหมุดปักปัก
เสื้อ โคมฮาร์ดเหรอ
อันนั้นเสื้อโคมฮาร์ทแต่ใบที่เป็นปักปักอีกแบรนด์นึงอีก
อ่าแล้วกระเป๋ากระเป๋าไม่ได้ชื่อโคมฮาร์ดเหรอ
กระเป๋าแบรนด์เคส
โอ้เสียเลย
แรง
ก็คือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบอกทุกคนก่อนว่าต้องขออภัยที่แอดโง่เรื่องแบรนด์ด้วยนะฮะมันราคามันสูงจนแอดไม่เข้าไปถึงจริง
ก็คือ อ่ะ เอา แอดโบยเขายังหิ้วกับแก๊ปอยู่เลยทุกคนก็ปล่อยเข้าไปนะ
ๆใช่
คือแบรนด์เคสเนี่ยเล่าไปแล้วว่ามันตกแสนกว่าบาทที่เป็นใบหมุดหมุดดำดำ
อ่าที่เห็นตั้ง
เท่ๆ
ที่เห็นรูปตั้งแต่
อ่า
กลางคืนดึกเมื่อหลายวันก่อน
ที่แบบไม่ต้องเถียงกันกับพี่ๆ
ที่เห็นรูปด้านหลังแล้วก็แบบเฮ้ยเห็นข้างหลังยังรู้เลยว่านั่นใคร
เออ หนูเปลี่ยนแบรนด์แล้วพี่ๆเลิกเถียงกันนะคะอย่างงี้
อื
แล้วก็ใบ
ม
แอล วี ใบยักษ์อะครึ่งล้านอะคือปกติพี่อลิสจะหิ้วให้
อ่า อ่า
แต่วันนี้ที่สนามบินเจียงใหม่เจ้าเนี่ย
น้องหิ้วเองอ่า
น้องหิ้วเองนะคะ แล้วก็บอกว่าตอนที่เข้าด่าผ่านตมแล้วไปตรวจของไอ้ปุ้ย
อืม
เขาต้องถอดเสื้อแจ็คเก็ตน้องข้างนอกออก
ใช่
โอ้แล้วเหลือน้องยืนรอแบบของตรวจอะ
อ่ะ
เอวบางกิ้วหนึ่ง
มันธรรมดาแอดกิฟ
ตัวเล็กจิ้วหนึ่ง
มันเป็นเรื่องปกติของน้อง
เอวลอยตัวสองหมื่นงี้
อืม
แพงเท่าชีวิตเรา
แพงกว่าชีวิตเรา
แพงเหรอชีวิตเรา
เออ
เออ
อ่ะแล้วนอกจากเรื่อง Airport Look เนาะ
ไม่มีอะไรจะเล่าต่อเลยค่ะดิอ่ะ
ก็น้องบินกลับมาแล้วนะครับก็ต้องรอดูว่าจะมีใครที่แบบโชคดีได้เจอน้องหรือเปล่า
อ่า
เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครเจอเนี่ยอาจจะมีภาพออกมาให้ดูกันเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้
แล้วก็ เขาบอกว่า flight ต่อไปจะต้องเป็น Japan แล้วตามคิว
อ่า
เพราะว่าก็เคยไม่เคยพลาดเนาะที่บอกว่าน้องจะบินไปนู่นก็คือตรงตามนั้น
ใช่
หลายคนก็เลยเดาว่าอ่ะน้องลิสจะไปจัดช่วงวันเกิดที่ญี่ปุ่นพอดีหรอ
อื
แล้วก็เดากันว่า
ม
ก็ที่ไปชวนดารานางแบบคนญี่ปุ่นคนนั้นในงาน แอล วี ไว้ไง
อ๋อ ก็ไม่แน่นะแค่สองวันเอง
ใช่ไหม ก็เป็นไปได้ แล้วก็ตอนนี้ก็มีการถกเถียงกันใหญ่เลยว่า
เออ
จะเป็นไปได้เหรอ ทำไมน้องไม่จัดงานวันเกิดที่ไทย ทำไมน้องไม่จัดที่ญี่ปุ่น
อื
ก็เลยบอกว่าน้องอาจจะไปทำงานด้วย
ม เออ
อ่า อาจจะมีบางอย่างที่ต้องทำงานตรงนั้น
อาจจะเป็นตารางที่จำเป็นต้องไปเนาะ
อ่า
อ่ะย้อนกลับมานิดนึงก่อนจะไปญี่ปุ่น
คราว เออจ้ะ จ้ะ
เมื่อกี้แอบพูดถึงร้านอาหารที่เชียงใหม่
เออ
ก็ต้องบอกว่าเชฟเนี่ยอ่า
เชฟดังอ่ะ
ใครไป search ใน Facebook ดูก็ได้นะครับ เขาชื่อเพจว่า Face for You by Chef ตู่ตู่นะฮะ เมื่อกี้แอดลองพิมพ์ชื่อใน Google เนี่ย คือเด้งขึ้นมาเป็น Hot Search เลย
อืม
ก็คือคน search เยอะมาก เขาก็เล่าว่าเขาประทับใจแค่ไหนนะฮะ ในการได้เจอกับน้องเนาะ ซึ่งแอดชอบตรงที่เขาบอกว่าเขาเมาท์มอยกับน้องมันมากจนลืมไปเลยว่านี่คือคนระดับโลกแอดกิฟ
ใช่อันนี้คือตัวคุณภรรยาเขาบอกเขาออกมาโพสต์นะ
คือแบบ เออ
ใช่ไหม ก็คือเป็นเชฟคนดังนั่นแหละ
ก็คือคนที่เมาส์กับน้องอะคือคุณเชฟ แต่ว่าคุณภรรยามาโพสต์
ก็คือคิดว่าทั้งทั้งคู่น่าจะนั่งเมาส์อยู่กับน้อง
หรือว่าทั้งคู่เมาส์กับน้อง เพราะเราไม่มีรูปเนาะ
ถูกต้อง แต่ว่าเขาบอกว่าจากในเฟซนะเนาะเขาบอกว่า lisa blackpink บันทึกไว้ในความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราสองคนเคยได้ทำอาหารเมาท์มอย joy ๆและแอบเซอร์ไพรส์
อืม
birthday ล่วงหน้าให้น้องลิซ่า
อืม
วันนี้ขอเป็นตัวแทนของเชฟสามีโพสต์ค่ะ
อ่ะเห็นไหม
น้องน่ารักมากเป็นกันเอง ก่อนกลับน้องบอกว่าจะกลับมาอีกอาหารอร่อยมากๆขอบคุณนะคะ
อ่าก็อะไรประมาณนั้น
แล้วลูบพุงสองครั้ง โอ้โห อันนี้คุณภรรยาพูดผิดต้องบอกแล้วลูบซิกแพคสองครั้งหรือเปล่า
<laughs> ไม่มีพุงนะฮะ
ไม่มีพุงฮะ
ใช่
หลังจากน้องกลับไปความโกลาหลก็เกิดขึ้นนะคะ บอกว่า
เกิดขึ้นเนี่ยก็ทุกคนแบบอยากได้ข้าวของที่อยู่ที่โต๊ะที่น้องใช้
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าการขออย่างนี้มันโอเคหรือเปล่า
เออ เล่นขอช้อนขอส้อมขอผ้าเช็ดปากกันแล้ว
ขอผ้าเช็ดปากเออ อะไรแบบนี้
อ่ะทุกคนคิดยังไงลองคอมเมนต์กันเนาะ แต่แอดคิดว่ามันก็จริงๆมันมันอาจจะเกินมานิดนึงไหมเพราะว่าการไปขอของร้านเขามันก็น่าจะไม่ได้นะ
อืม เขาก็บอกว่าขอบคุณที่ยังเหลือโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้
เออ ก็โอ้โห
<laughs> เขาก็พูดติดตลกอะเนาะ แต่ว่า
ซึ่งตอนเนี้ยโพสต์หายไปแล้วนะ
อืม
มันอาจจะไปกระทบเรื่องเกี่ยวกับที่พูดไปเมื่อกี้หรือเปล่าก็
เออ ยังไง ที่ว่าขอนู่นนี่นั่นใช่ไหมอืม
เออก็ไม่แน่นะฮะ แล้วก็นั่นแหละก็อยากจะบอกว่าอ่ะยังดีที่ทุกคนให้ความเป็นส่วนตัวกับน้องเนาะ ถ้ามีโอกาสได้เจอกับน้องเนี่ยแอดบอกเลยว่า เอาจริงๆนะไม่ต้องไปขอช้อนขออะไรเราก็เก็บเป็นโมเมนต์ดีๆไว้ในจิตใจก็พอแล้ว
อืม
เพราะว่าแอดเห็นคลิปของเมืองนอกเนี่ยเขาบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยน่ารักมากในการที่น้องมาไทยนะ ทุกคนแบบว่า respect มาก
ใช่ชมใหญ่ เออ
ให้แบบพื้นที่ให้ space กับน้องมาก
เออ
ขอให้มันเป็นอย่างนั้นต่อไป ให้เมืองนอกพูดถึงพวกเราอย่างนั้นต่อไป เพราะว่านี่คือบ้านของน้องด้วย
โอ้ แอดนี่เขาพูดดีนะ หันกลับไปทีเขายกโต๊ะที่น้องกินข้าวกลับไปละ
โต๊ะที่ไหนล่ะ
แอดโป้ยอะ เอาอะไรไป
รื้อพรมร้านออกไปเลย
เอาพรมไปด้วยเหรอไปไปปูในห้องนอนเลยอะเออ
เอากลับมาปูที่บ้านเออ
โอ้
ดีไม่ดีขโมยรถน้องให้ด้วยน้องขับอะไรมา
เนี่ยเราก็ทำเป็นแหมเราก็ทำเป็นพูดดีกับเป็นเพจเราเองเนี่ยขนใหญ่
โอ้โหจบดีไม่ได้จริงๆ อ่ะคลิปนี้เจอกันประมาณนี้ไปดีกว่า
เธอ เออประมาณนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.